เจริญพรเด็กทุกคนครับ วันนี้พระอาจารย์จะพาพวกเราเนี่ยมาเติมพลังกันด้วยการทำสมาธิ แต่ก่อนอื่นเนี่ยยังไม่ต้องหลับตานะครับ ลืมตาดูพระอาจารย์ก่อนนะครับ เรามาลองรู้จักร่างกายของเราก่อน อ่าเด็กๆทุกคนครับ ลองยกมือขวาขึ้นครับ มือขวา ครับผมอ่ะเอามือขวาลงครับ ยกมือซ้ายครับ มือซ้าย เอามือซ้ายลงนะครับ ตอนนี้เรารู้จักส่วนไหนของร่างกายแล้วบ้างครับ เรารู้จักมือขวา เรารู้จักมือซ้าย คราวนี้เด็กๆยังลืมตาอยู่นะครับ พระอาจารย์จะสอนให้เราหลับตานะครับ วิธีหลับตาคือหลับตาแบบลีลีเหมือนมีลมเข้าตางั้นแหละ หรือตอนที่เด็กๆจะนอนหลับนะนะครับอ่าลองหลับตาดูนะครับ หลับตา เห็นไหมครับ ตาจะลีลี ตาจะไม่ปิดไปหมดเลยนะครับ จะหลับตาลีลีนะครับ คราวนี้เมื่อเรามีความพร้อมแล้ว เราจะเริ่มทำสมาธิกันนะครับ เอาละเด็กๆทุกคนครับ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ คราวนี้เราจะเริ่มนั่งสมาธินะครับ ให้เด็กทุกคนนั่งขัดสมาธิ ให้เอาขาขวาทับขาซ้าย ให้เอามือขวาทับมือซ้าย นิ้วชี้มือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย แล้วก็หลับตาลงเบาๆ อย่างสบายๆ ทำความรู้สึกให้สบายสบายเลย แล้วก็ฟังเสียงพระอาจารย์ไปนะครับ ให้เด็กๆทุกคนได้นึกว่าตอนนี้เรานั่งสมาธิอยู่บนก้อนเมฆนุ่มๆ เรานั่งสมาธิอยู่บนก้อนเมฆนุ่มๆ ยามค่ำคืน อากาศเย็นสบาย แล้วบนศีรษะของเรา มีดวงจันทร์สว่างสว่าง บนศีรษะของเรา มีดวงจันทร์สว่างสว่าง ทอแสง สีขาวนวล เย็นเย็น เราเห็นดวงจันทร์นั้นนะครับ เราค่อยๆนึกว่า ดวงจันทร์สว่างสว่างดวงนั้น ที่กลมๆสว่างสว่าง กำลังค่อยๆลอยลงมา หาตัวเรา ดวงจันทร์ กลมๆสว่างสว่าง กำลัง ค่อยๆลอยเข้ามาหาตัวของเรา ใกล้เข้ามาทีละนิด ใกล้เข้ามาทีละหน่อย ดวงจันทร์สว่างสว่าง กลมๆก็ เข้าไปอยู่ในตัวของเรา อยู่ตรงกลางท้องเลย ในท้องเรามีดวงจันทร์สว่างสว่าง แสงสว่างของดวงจันทร์ ทะลุตัวของเราไปทุกทิศทุกทางเลย เรามองดวงจันทร์ดวงนี้ อย่างสบาย มีความสุขจังเลย เรามองดวงจันทร์ดวงนี้ อย่างสบาย มีความสุขจังเลย ดูดวงจันทร์ไปเรื่อยๆให้ดวงจันทร์เป็นเพื่อนของเรา ดูดวงจันทร์ไปเรื่อยๆให้ ดวงจันทร์เป็นเพื่อนของเรานะครับ ก็นิ่ง สบายๆไปเรื่อยๆ ดวงจันทร์ก็ยังอยู่ในท้องของเรานะครับ ดวงจันทร์กลมๆสว่างๆ ให้เด็กๆทุกคน ได้ ค่อยๆนึก ให้ดวงจันทร์ ที่อยู่ในท้องของเรา ค่อยๆขยาย กว้างออกไป นึกให้ดวงจันทร์ ที่อยู่ในท้องของเรา ค่อยๆ ขยาย ออกไป ตอนนี้เด็กๆทุกคน ก็นั่งอยู่ในดวงจันทร์แล้ว อยู่ในความสว่างของดวงจันทร์ ให้ เด็กๆได้นึก ให้ดวงจันทร์ขยายไปอีกเลย ครอบคลุมทั่วทั้งบริเวณ ทั่วทั้ง บ้านของเรา โรงเรียนของเรา ทั่วทั้ง ประเทศไทย ทั่วทั้งโลก เหมือนโลกใบนี้ อยู่ในความสว่างของดวงจันทร์ ความสว่างก็ขยาย กว้างไปในจักรวาล ไปทั่วทั้งจักรวาล เด็กๆก็นึก อธิษฐานในใจว่า ใครก็ตาม ที่ได้สัมผัส กับแสงสว่างของดวงจันทร์ ที่เราได้นึกขยายไป ใครก็ตาม ที่ได้ สัมผัส กับแสงสว่าง ของดวงจันทร์ ที่ได้ขยายไป ที่มีความทุกข์อยู่ ก็ขอให้มีความสุข ที่มีความสุขอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ที่มีความทุกข์อยู่ ก็ขอให้มีความสุข ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป เอาละครับ เด็กๆค่อยๆลืมตาขึ้นมานะครับ พระอาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญกับเด็กๆทุกคนนะ ที่ได้มานั่งสมาธิร่วมกัน สาธุ